อะไรมีเรื่องมึงด้วยเหรอเอาเรื่องไอ้ทารากับจันแลนี่ยังไงใครปั้มใคร ไอ้มึงร้องไห้ทำไมวะ
คิดถึงพ่อ
คิดถึงพ่ออีกแล้ว คิดถึงพ่อเหมือนน้องบอลเลย เออพอพอคิดถึงพ่อไม่เห็นตามพ่อไปที เฮ้ย มึงบอกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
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 งั้นรอนี่
ไปไหน
เดี๋ยวกูไปถามไอ้นุ่น
ไม่ได้
เอากูจะถามมันน่ะ
มึงถามมันก็รู้ดิ
เอากูอยากรู้อยากรู้เรื่อง
ถามเลยเพื่อน เฮ้ยจะมาห้ามได้ไงแล้ว
รอนี่
พี่จะไปถามได้ไงแล้วพี่ฟังฉัน
ต้องถามพยาน
เออ ยอดรัก
เข้าใจผิดเนี่ย
รู้เรื่องแล้ว
ไอ้เวน
โอ้ย
ยอดรัก
ถึงสัญชาติ
หยุดบ้าประกวดแป๊บหนึ่งลูกมาที่ก่อนมึงดูติดป่ะเนี่ยติดบ้าปะเนี่ย
ชอบ
เดี๋ยวมานี่ไปดูหน้าเนี่ย
นี่
เออ
พูดดีๆนะ
กูจะฮะ
นี่ฉันวิ่งหนีมาเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันทาราเป็นคนไปปั้มจันแรมเนี่ยจะวิ่งนำหน้ามาแบบนี้เหรอ
เออ
ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อถามพยานได้เลยเพราะว่าโชคดีนะที่ฉันทาราไม่ได้นอนคนเดียวในห้อง
วิ่งนำหน้ามา ใครอยู่ด้วย
ยอดรักกับสายันน่ะ
แน่ใจ เฮ้ยยังไม่ได้แก้ตัวนะ
เออ
เขาปั้มจริงเปล่า จริงเปล่า
เขามาปั้มหนูจริง
เออถ้าเป็นความจริงพี่จัดการให้
ยังจันแรม
ๆก็หนูเป็นผู้หญิงอะพี่
ปาก
แน่ใจนะ
แน่ใจ
รอสักครู่ ไอ้
ทำไมไม่พูดความจริงอ่ะจันแรม
เอาเฮ้ย เฮ้ยหัวไปไหนวะ
ไม่ได้นะพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
เฮ้ย
ผู้หญิงเสียหายแล้ว
หัวไปไหนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ตีแม่งเลย เป็นไงอะ
นั่นไม่ใช่ตูด
นั่นอะไร
อ่า
อะไรอ้ามอะไร มึงมึงทำอะไรเนี่ยฮะ
กูนั่งเต็มตูดไม่ได้
ทำไมนั่งเต็มไม่ได้อะมันระบมหรือไงมึงโดนทับอะไรมา